หมัดสายน้ำทลายหิน โดนซะ หมัดสายน้ำ หมัด
พี่กี้ครับ เซิร์ฟผมกิจกรรมบาร์โค้ดซัน เอส เอส อาร์ บวกมาแล้ว เซิร์ฟพี่ยังไม่มาเหรอครับ อยากเห็นเกเรล เอส เอส อาร์ บวกใน ไอ ดี พี่ เดี๋ยวเจอแน่นอนครับ บาร์โค้ดซันเซิร์ฟเวอร์พี่ไม่มีนะ เซิร์ฟเวอร์ ห้าร้อยห้า เป็นเซิร์ฟเวอร์ลูกเมียน้อยครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากเห็นเกเรล เอส เอส อาร์ บวกเจอแน่ วันที่หนึ่งธันวาคมนี้ครับ มีทั้งเกเรลกันซุป แล้วก็เกลโรสเกลโร จัดกันมันๆไลฟ์สดสุ่มให้ดูนะจ๊ะ แล้วพามาดูศึกดวลข้ามเซิร์ฟครับ กีกี้เจอกับมหาเทพ แห่งเซิร์ฟเวอร์ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด อย่างแวนครับ พลังรบอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้าน ในขณะที่กีกี้พลังรบอยู่ที่ สิบสาม ล้านครับ เปิดมาโดยแวนฮะแฟดเขาไวจัดๆครับ เพราะเซิร์ฟเวอร์เปิดก่อนตั้งแปดเซิร์ฟเวอร์หรือว่า สอง เดือน แล้วก็มาเกริวกันซุปใส่กีกี้ครับ ติดโล่ปูบอม แล้วก็แซ่ฟาดทลายภูเขาเป็นการไล่โจมตีนะครับ ที่ออกมานี่เป็นฝั่งไล่โจมตีของแวน น่าจะใส่การ์ดกลยุทธ์ไปในฝั่งของปีศาจครับแล้วก็โฉบมาจีนอสกีกี้ก็มีไล่โจมตีมาเหมือนกันครับ เพราะว่าใส่การ์ดกลยุทธ์ไว้ในฝั่งปีศาจโกเกสึเตะแบบหยกหยอกครับ สี่แสนเจ็ด ไม่ยอมใครเหมือนกันครับกีกี้ตัวบัคแห่งเซิร์ฟเวอร์ ห้าศูนย์ห้า เจอฟันมา ยี่สิบห้า ล้าน โลกกระจุยครับ แวนฟันไล่โจมตี part สองมาอีกที เจ็ดล้านห้า โอ้โห นกบินว่อนกระจุยกระจายเลยครับกีกี้แวน ไม่ได้ออกแล้วครับแฟดมาแล้วบล็อกลูกไฟไป ตอนนี้ครับไม่มีลูกไฟใช้กันแล้ว โกเคสึของกีกี้ขอเตะแบบรุนแรง ยี่สิบ ล้าน โอ้โหแต่ยังยืนอยู่ได้ครับ เพราะว่าโกเคสึของแวนก็ part สองเหมือนกัน ตีเข่ามาเพราะไม่มีลูกไฟใช้ กาโร่ขวนมาโดนสะท้อนครับ แฟดของกีกี้สะท้อนใส่แฟดแล้วก็โดนหลบไปด้วยสะท้อนแบบไร้ความหมาย โอ้ ทำไมมันสะท้อนใส่แฟดแล้วมันหลบทุกอันเลยนะ แฟดนี่หลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าครับแวนนะ นอกจากจะสิสินบน จี เอ็ม ครับ เวลาดวลข้ามเซิร์ฟทีไรแวนจะเจอกับเซิร์ฟเวอร์ต่ำกว่าเสมอครับ แล้วก็พลังรบของเขา ยี่สิบเอ็ด ล้าน กีกี้ สิบสาม ล้าน แต่ก็สู้ยิบตา ฟินิกแมนใส่มาแล้วโกเคสึไล่โจมตีมาไม่โดนเลย ไม่โดนเลยฮะแฟดนี่หลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าครับของแวน เข้าสู่ turn ที่สอง เคเรติเนซิสของเกริวแวนใส่มา boost damage แล้วก็ไล่โจมตีมาด้วยโอ้โหสามล้าน damage ครับ แค่ไล่โจมตีนะ แต่แรงขนาดนี้สุดจริงๆครับ แล้วก็ฟินิกแมนโฉบมา แล้วก็เตรียมที่จะขโมยครับ โดนแฟดประกายแสงของแวนเปิดมาสองล้านสองบล็อกลูกไฟกีกี้ไป แล้วก็ระเบิดมาไม่รอดครับปู่บอม นอนไปก่อนแล้วก็ชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ได้ แล้วก็คืน telekinesis ซ้ำมาอีกรอบหนึ่งโกเกสึก็ไล่เตะมาอีกนะ ที่เขาไล่เตะบ่อยๆเนี่ยเพราะเขาใช้การ์ด buff การ์ดไอเนี่ยการ์ดกลยุทธ์นะครับ เป็นแบบไล่โจมตีหลังจากที่สนามพลังแรงบิดระเบิดนะเขาก็เลยไล่หลายรอบใน turn นี้มาแล้วฮะ เข้าสู่การต่อสู้มั่งสิ ตอนนี้ยังไล่โจมตีกันอยู่เลยครับโอ้เขาไล่โจมตีมาสามล้านกีกี้ไล่สี่สี่แสนเจ็ด <laughs> นี่ฮะโอ้โหอย่างแรง สิบห้าล้านเนี่ยโอ้โหเดอะแบกจัดๆเลย หลบหน่อยดิ แฟตโชว์สเต็ปหลบเหมือนกันครับ หลบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับกีกี้โอ้โหนกบินว่อนกระจุยกระจาย พลังมันต่างกันเกินไปฮะ พลังของแวนยี่สิบเอ็ดล้านครับกีกี้สิบสามล้าน มันก็ร่วงประการละเช่นนี้ครับ แต่ก่อนเราไปเราขอสักตัวหนึ่งเถอะ ไม่ให้แพ้แบบน่าเกลียดครับ ขอเอาแวนกลับไปด้วยสักตัวหนึ่งได้ไหมล่ะ โกเคสึของกีกี้ไปใส่หน้าอูเข้าที่หน้า ติด เอ่อไม่ย่อท้อของเกริวน่าจะรอบที่สองแล้วสำหรับกาโร่ฮะ ฟื้นมาใหม่ด้วยฟินิกแมน สะท้อนอ่ะโดนสะท้อนตัวเองตายงี้เหรอ What โอ้แฟดแฟดอย่างวัดเลยครับ แต่สไตล์คร่างมาแล้วหมัดใส่น้ำทลายหินห้าเป้าหมาย แล้วก็ต่อด้วยลมหมุนตัดเหล็กเข้าไปครับฟินิกแมนของกีกี้ไม่มีลูกไฟใช้และหวดธรรมดาพอ เข้าแค่หนึ่งครับ เพราะว่าติดโล่อมตะของเจ้าเกลเรลของแวน นะเซิร์ฟเวอร์ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ มาเจอกับเซิร์ฟเวอร์ ห้าร้อยห้า จี เอ็ม อย่าหาทำครับคราวหลังอ่ะให้มันไปสู้กันเองเลยนะแวนเนี่ย <laughs> อย่าหาทำพลังมันห่างกันไป แล้วก็โดนอัดครับ turn ที่สามแล้วครับดู boost damage มาปู่บอมหน้าสั่น <laughs> ยังติดโล่อยู่ครับ ฟินิกแมนดิ่งเวหามาที่ปู่บอมของกีกี้ยังกลางโล่อยู่ปู่บอมยืนค้ำแล้วก็แซ่ฟาดเป็นแบบไล่โจมตี สี่แสนแปด damage กาโร่ครับเลือดตั้งสี่จุดอะคิดดูดิและเนี่ยฮะตัวโหดมันคืออะตอมิกครับโอ้ยฟันไปแล้วก็ฟันย้ำปู่ทั้งปู่บอมปู่ซิลเวอร์แฟงไม่รอดครับเหลือโกเคสึตัวเดียวเหรอเนี่ยโกเคสึตัวเดียวก็โดนแหวนลุมเนี่ยแต่ว่ายังหลบ damage อยู่ได้เพราะยืนอยู่หลังแฟดไงทำให้มี skill หลบขอหลบเน้นเน้นโดนทุกดอกครับโอ้โห นี่อัพ deck มาหรือเปล่า <laughs> อัพ deck เหรอตีแม่นเกินนะหลบหน่อยหลบหน่อยพี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโล่ยังทนอยู่ได้ครับมาดูความอึดของโกเคสึกีกี้จะถึงขั้นไหนขอเตะคืนไปบ้างดิโดนหูย กาโร่เลือดหายไปสี่หลอดแล้ว เลือดใกล้หมดครับก่อนที่จะแพ้ขอเอาไปสักตัวหนึ่งแล้วกันนะแวนฉันขอเอาตัวแกไปหน่อยก็แล้วกันเข้าสู่ turn ที่สี่โดนลุมยำอีกเช่นเคยครับเปิดมาด้วยแฟลชประกายแสงของแวนเปิดมาเรียบร้อยฟินิกแมนล่วงลงไปและ super telekinesis ใส่มาฮะหลบ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ผลครับเนี่ยเป็น combo ของโกเคสึแล้วก็แฟลชประกายแสงนะถ้าเกิดยืนอยู่ด้านหน้าด้านหลังกันเนี่ยมันจะทำให้โกเคสึโอกาสหลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็จะอึดอย่างที่เห็นเนี่ยฮะขอสวนเป็นไล่โจมตีฉันไม่ยอมฮะคนเดียวก็สู้ครับตอนนี้หนึ่งลุมหกหรือหกลุมหนึ่งแต่ว่าจะตายเพราะดาบนี้เพราะมันฟันแรงจริงๆโอ้โห อะตอมิกซามูไรยอมรับนะฮะฟันแรงมากครับ เนี่ยฮะโล่ยังไม่แตกนะตอนนี้แต่ว่าทำให้เราโจมตีเบาขึ้นเพราะว่าโดนตัดเลือดไปครึ่งหนึ่งครับเลือดโกคิสึเหลืออยู่แค่นี้จะเตะแค่ไหน โดนเขาเตะลัวๆอุ้ยโล่ยังไม่แตก กาโร่ไล่ข่วนมาเป็น ulti ulti ไม่ไม่จำกัดหรือไงโอ้ โล่ยังอยู่ครับกายาเหล็กสุดๆครับตอนนี้โกเคสึของกีกี้รับตีนของแหวนโอ้โดนไปล้านห้า โล่กระพริบแล้วนะลางไม่ดีอีกแล้วแต่ขอเตะสวนคืนไปหน่อยโอ้ยติดไม่ย่อท้ออีกโอ้โหพระเจ้าประคุณลุนช่องจะติดไม่ย่อท้อเยอะอะไรขนาดนั้นเข้าสู่ turn ที่ห้าครับโดนแฟดประกายแสงไล่มาตอนนี้ไม่มีโล่แล้วรับ damage เต็มๆครับจะยืนได้สักกี่น้ำโดนโกเคสึแซ่ฟาดไปครับ แปดหมื่นหนึ่ง เป็นไล่โจมตีนะก็เลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับฟินิกซ์ดิ่งเวหาใส่มาอีกโดนไป สี่หมื่นสี่พัน ยังยืนอยู่ได้ครับขอไล่โจมตีกลับมาเตะให้มันถูกตัวหน่อยดิ นะครับมาแล้วฮะอะตอมิกซามูไรของแหวนมันแรงเหลือเกินครับสองล้านเพียวๆเรียบร้อยครับโดนปิดเกมไป turn ที่ห้าดู ดูพลังครับยี่สิบเอ็ดล้านของแวนเจอกีกี้พลังสิบสามล้านมันสู้กันได้ยังไงเซิร์ฟเวอร์มันเปิดห่างกันสองเดือนแวนเซิร์ฟเวอร์สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดครับกีกี้เซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยห้าครับบอกตรงๆว่าโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายครับอย่าหาทำครับ จี เอ็ม นะครับการดวลข้ามเซิร์ฟในแต่ละสัปดาห์เนี่ยแน่นอนว่ามันควรเอาเซิร์ฟใกล้ๆมาเจอกันไม่ใช่เอาเซิร์ฟที่เปิดห่างกัน สองสาม เดือนมาเจอนะฮะมันก็จะกลายเป็นเหมือนแบบมาดูมันเป็นแชมป์อย่างเงี้ยเพื่อไม่ได้ลุ้นนะฮะ จี เอ็ม ขอเถอะ จี เอ็ม ถ้าเกิดดูคลิปนี้ฮะคราวหลังเอาแบบเซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยลงมาเจอกันก็ได้แล้วก็จะเอาพวกสี่ร้อยเก้าสิบกว่าอะไรเงี้ยอยากเจอกันก็อยากไปเจอกันนะฮะแม้แต่ลาเบียส ยังโดนตบลาเบียสนี่โดนตบก่อนเขาเลยนะครับรอบหกสิบสี่ทีมสุดท้ายแวนไปตบลาเบียสส่วนกีกี้มาเจอรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะก็อ๋อ ได้เก็บสะสมเหรียญเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะครับเป็นไปตามคาดพลังมันห่างกันเกินครับ จี เอ็ม ก็รับไว้พิจารณาเนาะเอามันไปสู้กับทีมอื่นเราไม่สู้กับมันนะครับโอ้โหทีมโหดจริง ทีมเนี่ยโดยเฉพาะอะตอมิกซามูไรยอมรับเลยว่าฟันแรงมากๆครับโกเคสึเรามีหยองตอนนี้เขาเลเวลเก้าสิบสามครับตัวกิกี้อยู่เลเวลที่แปดสิบเจ็ดนะแต่ว่าพลังเนี่ยห่างกันถ้าอยากให้สู้กันจริงๆขออีกสักประมาณสองเดือนสามเดือนแล้วกันเนาะค่อยกลับมาสู้กับแวนใหม่ฮะมันบั๊กจัดๆครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะและที่น่ากลัวกว่านั้นครับไม่ต้องไปไหนไกลเลยไม่ต้องดูแวนดูในเซิร์ฟเวอร์เราฮะราเบียส เราดันพลังหนีไปแล้วเมื่อเช้าลาเบียสก็ตามมาอีกเรียบร้อยแบบใกล้ชิดจ่อตูดกีกี้แล้วครับพลังลาเบียส สิบสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น ก็ตีไป แปดแสนนั่นแหละนะห่างจากกีกี้ประมาณ สี่แสน ก็จะแซงแล้ว <laughs> นี่เราจะเสียแชมป์เสีย top หนึ่งแล้วเนี่ยแล้วก็เสียแชมป์นี่ทำให้กรอบกลายเป็นสีขาวแบบนี้ครับ <laughs> เกียโรตกอับ เกียโรตอนแรกมีกรอบแชมป์ตอนนี้ไม่มีแล้วกรอบใสนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนละกันใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับอ่ะสมควรเก็บเวลาแล้วนะขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับหมัดใส่น้ำทลายหินนะ พวกแกก็ทำได้นะ